ได้อะ
เอาพี่จัดเลย
จานดี
ครับ
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยัง
เอ่อ
สุกเล็กปลาสุกเล็กปลา
แจ่ว
ฮะ
ป่นปลาทูเออป่นปลา
ปลาทู
ช่อนป่นปลาช่อน
ปลาทูปลาทูสองตัวทู
บ่แม่นเขาเอิ้นปลาคอบ่
ครับปลาคอ
ป่นปลาคอเนาะ
ใส่แมงดา
แนวใดนี่สูตรใดนี่
จัก
ฮะ
หืม
สูตรมาแต่ไสนี่
สูตรละเอียด
เอ้าใส่อยู่หนองคาย
ง่ายง่ายถิ่นฐานไปอยู่หนองคาย
ได้เมียร้อยเอ็ดบ่
เท่เด้
เย้เย้
นี่ตะดินเลยนี่
ขอเด้อขี่มันน่ะ
ได้เอาให้หมดเลย
เอ้าอันนี้น้ำนี่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่บ่
ใช่
อ๋อ เห็น
เด็กอย่างบ่มีหยัง
เท่บ่เปื่อยวะ
เกลือกับตำเนี่ย ตำทั้งตา
ปลากำลังหวานวะ
โอ้ปลาคอใหญ่มากแม่
น่าเกลียด น่าเกลียดแห้ง
อิหยัง
เห็นเถอะ
โอ้ยข่อยบอกแล้วสูบแต่มือแรกก็จบไปแล้ว
เห็น
โอ้ยเขาก็บ่ได้ว่าเขาสิถม
ตอนถมที่แรกไหม สูบจับนี่ได้หลายเลย
แม่น
แมงดาบ่
ปลาบ่แม่นน้อยๆไหม
ตัวผู้ตัวเมียนี่
ปลามันน้อยๆคือว่า
อันนี้
ไปว่าท่านได้ตัวเท่าไหร่
น่าจะตัวผู้
คือหู
มันมี
มีหำบ่
มันมีหำ
ปลาบ่สุก
ใส่
ดันมากินอิ่ม
มีมันมีจักขา
ปลากำลังหวานไหม
อ่า
โอ้ยแห้งโพดเอา
มัน
บ่แม่นมันใหม่แล้วบ่
ไปไกลๆเนี่ย
ยิ่งได้เท่าไหร่
เออปีกกันใหม่ว่าเป็นหยัง
เป็นปลาหวานไหม
ปี
คือบ่ลอกปีกมันออกนะหำ
มันสิใหม่เด้
เอา
มันสิไหม
ก็คือเผาข้าวโพดไหม
ปีกมันออกมาก่อน โอ้ย
เขาบ่เอาเปลือกมันออกเลย
กินทั้งปีกหมดเลยนี่
วันนี้
แมงดาเด้อ
เมนูพิเศษแมงดา
กบกบกบ
เอ่อ
บ่หอมบ่คือว่าได้กบหลายใส่กบ
เอาให้อันเมียตัวแก่หรอ
น่าเกลียดลงทุนขนาดเลยวะ
มีได้ตัวหนึ่ง
เมียเฒ่าแก่นี่ผู้ใดวะ
เมียตัวแก่ว่า
บ่แม่นพี่สาวบ่
มักตะกบอ่ะ <laughs> กันสั่น
น่าจะกลัวมันเนาะ
ของไผมีอีกบ่มีแค่นี้บ่
ของผมสาม
เออของเงียบอยู่บ่
บ่แจกตัวเล่นวะนี่ มุ่งเน้นเอาปลา
เอออยู่ในน้ำพุ่นเนาะ
มันแจกแล้วโดนโลกขีดตมปั้ว
ที่แรกกันบ่ลงดอกเห็นอยู่ปลาทำใดทำหนึ่งก็ได้
อืม
บักไงเห็นที่ล่ะโอ้ยว่ะ
อดใจบ่ได้เลยเนาะ
บัก
เอา
คอนั่นนะ
พ่อคิดว่าได้พ่อโลสองวะ
โอ้ยเนี่ย
มันสิโลหะพุ่นติ
โอ้ ใหญ่อยู่ด้วยล่ะประมาณนั้นแหละโล5โล6โล7 อะ
ปลาบ่อ้วน น่ะบ่ได้หามตัวติ
พี่เมื่อกี้ ได้ตัวยัง
เอาแล้ว ได้8อะเมื่อกี้วิ่งเมื่อกี้
พี่เดได้ตัวยัง
บ่รู้คือกันวะ
379
อันนี้พอแล้วหมดตรงนั้น ไปตรงไหนอีก
จำบ่ได้น่าจะได้แล้วล่ะ
ออกข้างนอกกินไปเขานี่
ยัง
ยัง
หมุนหมุนหมุน
ที่ปลาบ่ผ่าน
บ่ต้องฟ้าวดอก
ออกข้างนอกไปทางไหนเนาะ
สี่
ขามันบ่เปื่อย
อันกินเขาวแล้วก็พุ่นน่ะ
ปลาหวาน
ไปเคลียร์ต้นไม้อีก
เออแม่นอยู่
ยังมาตั้งนี่ทีหลัง
เออแม่นอยู่แต่เดี๋ยวสิไป
ปลาหวาน
เคลียร์เดิมนะ
เคลียร์ เจ้าของเขาก่อน
เคลียร์ตรงเนี้ยต้นไม้
มันต้มเปื่อยกว่านี้ใครอยู่
อยู่ที่ ใจกราว
มันเป็นปลาหวาน
อันนี้เฮ็ดเด้อนี่บ่เฮ็ด
เดี๋ยวใจหมดเลย
ตายถึงมันได้นี่
มันตายเนาะ
เอา
จับแบบ
เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวล้างไว้ล้างเสร็จ
ฮะเขาเรียกว่าจับแบบใดก็
บ่มันเหงาแล้วมันอยู่ในขี้ตมมาโดน ขึ้นมาจำใดจำหนึ่งก็ตายเลย
จับแบบ
ล่างแล้ว
ล้างเลยเหรอจาน
โอ้บ่ได้ปะเดี๋ยวมีหรอกอะ
ล่างแล้วเอาขี้ออกเลย
มันอันนั้นไหมมันแข็งไหม
มันบ่ทันได้สุก
เทเกลือเลย
เอาไปล้างก่อน
มันบ่สุก
เอาต้มอีกบ่ได้บ่
เออล้างไว้
ไม่พอมันพอแล้ว
เดี๋ยว
มันสิเน่า
เอาขี้ออกเลยมึงกับเราได้หรอ
โอ้ปุ่นแมงดาโอ้ปลามาหันนี่ติได้ต้มปุ่น
อืม
ปลา
แมงดาสองตัว
โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
ยอดสุดยอดเลย ด่วนที่ดีว่ะ
น้ำยาใหญ่ว่ะ
พริกยังนรกแมงดาบ่นี่
พอแมงดา
หมดดำ
มันใส่กี่ครับ
สวย
ปาด โอ้เกือบตำไข่ไหม ออกก่อน
20 กว่า30นี่แหละนะ
ปาด
แมงดาธรรมศาสตร์
ซอย
กรุบเลยวะ
ซอยเลย
ใส่เลยนะ
ใส่อีกตัวดิ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วครับ ความละเอียดไปยังไง
เอาออกเบิดเลยติใหม่ แค่นี้
ฮะ
เอาออกเบิดเลยติ
ก็เป็นบางส่วนมั้งเนี่ยต้อง ถามพี่ตุงอีกทีหนึ่ง พี่ตุงก็สั่งงานน่ะเด็ เห็นบ่เอาออกลายว่าต้นไม้อ่ะ
ใส่ได้ปะได้เถอะ
ข้ามือ
ออกเบิดเลยอาจารย์ที่ไม่
ไม่รู้ต้นมะม่วงไหนเดี๋ยวลงเทเลยจอกเลย
โอ้เดี๋ยวกลางมันลงไปทำ
ถ้วยนะวะ
อาจารย์ดอนใน
ปรุงไปปรุงไป
ยัง
อาจารย์ดอนในนั่นแล้วในฟื้นแล้ววันนี้
ก็ว่าปรุงแล้วก็ตำมันจังละลาย
เอาผงชูรสมาใส่เถอะ
เต็มที่เลยวันนี้
โอ้ย
แต่ประกาศมาเอาฟื้นนะยาน
ผมจะลดวะ
ใส่วะ
ถุง5 บาทพ่อ
นี่เห็นแล้วเดี๋ยวไฟอยู่นี่ มันลงกันมันวะ ไหน
เนี่ยแซ่บเนาะ
งาน โอ
วัน้นี้มากินฝีมือของพี่เดนน้ำพริกปลาคอ
ยของตัวอันเก่า ของเขาอันใหม่ เขาพอแต่เขาไป
แมงดา
เมียหายอยู่ เมียหายว่าเอาไปเอาเกือบผู้ใดมาเพิ่นว่า
เครื่องนึงอ่ะเครื่องนึงอ่ะ โอ้โห
อุ้ย
แมนบ่นอ
ยังไงน่ะผงชูรสได้ยัง
น้ำตาล
โอเคโหดหลายอยู่
ว่า
มันเทือนนี่หลีวะใส่ชูรส
จะ
ไอ้บ่เห็นเลย
ซื้อเกือบใหม่เพิ่นว่าบอกไปแดงมาให้นำ
โอ้ยมันละลายเลย
มันคุ้นเลยมึงยานี่ นี่เฮ็ดหวานกินนี่นี่
มาบ่ฮู้เรื่องอะ
เอาไปรุ่นคนไว้อยู่เนี่ย
เกือบเสีย
เอ้า ถ้วยอ่ะ
ป่าไปบัดทีนี้ น้องใหม่เนี่ย
เอาไว้อีกเลยถ้วย
หยิบน้ำปลาหน่อยหยิบน้ำปลาหน่อย
อีกสองอันถ้วย
อ่ะแซกหยิบน้ำปลาไปหน่อย
โอ้ยวันนี้ลงไปเลย
น้ำปลาอันนั้นน้ำตาล
ได้เตือนเขาอยู่ ขนาดไม่ได้ลงน้ำเลยเนี่ย
ใส่เกลือบ่ดีกว่าบ่
บอก ต้อง
อันนี้มันบ่เข้มเด้
นั่ง ข้างน้ำเลย
ของแซ่บ
ฐานน้องใหม่เนี่ยมัน
สดๆใหม่ๆจากบ่อ
ต้นกำเนิดด้วย
ปลาคอใหญ่
มันต้นตายบ่
ว่าเอาปลาดุกจันเดว่าบ่กิน
มันบอก
ปลาดุกเลย
ปลาดุกกับแซ่บคือกันเด้
ไม่แกตั้งแต่ตอนไหนเช้าบ่
ใช่ไหม
เฮ้
ถ้วยมีอีกไหม
มาซิมดู
เดี๋ยว
บนัวป่ะ
ไม่มีถ้วย อีกอันหนึ่งมีไหม
บ่แม่นปลาร้ามันหน่อยบ่
มันเป็นไงวะมันเค็มไหม
ปลาร้าสำเร็จรูปบ่
กี่คนเนี่ย
โอ้ยปลาร้าสำเร็จรูปจังซี่แหละ
บ่คือปลาแดกบ้าน
มาปรุงอีกด้วยย่านกินหลายย่านเค็มผู้เดียวอะ
ไม่เค็มหรอกมันจางๆใส่จังน้อยได้บ่นี่
ผมชอบ ผมกินเค็มเลย
ผมเต้นได้เลยเดี๋ยว
ตั้งแต่เรียนเป็นคิวเข้มมาตลอด
จางๆบ่
ไปยังไง
ใส่น้ำปลาลง
ปรุงต่อปรุงต่อ
พอพูดความจริงมาทำเป็นอมยิ้ม
พอแล้ว แซ่บ
เอาบอนนี่ใส่ปลาคอมาเอาจะทิม
คนเลย
โอ้เสียดายเนาะว่าท่านได้กินไหม
มันบ่สุกครับก็สิบ่
อันนี้อย่าง
เอาบ่หิง
เอาไว้ตรงนี้เหรอวะ
เอาถ้วยน้ำจิ้มมาหิงจะไปล้างใส่น้ำพริกป่น
เปิดแก๊สกูคือบ่ติดว่ะ
เอาเลยกินป่นปลาก่อนนี่
เอาเลยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะพาครับ
เดี๋ยววันนี้เรา
น่าเกลียดก็ไม่ได้เอาปลาไปเรียนขายลำบากอีกเด้อ
มา
กินข้าวก่อน
ขยับอันนั้นออก
เนาะ
จาน
ฝีมือจานดี
โอ้ลืมต้มเป็ดด้วยนี่
ตักเลยกินกระหม้อป่ะวะ จานดีต้มโอ้ยต้ม
เอ้ย
มา
ทำอะไรน้ำพริกปลาคอ
ต่อมา
แมงดา เดี๋ยวเรามาชิมกัน แซ่บบ่
คนละ10เที่ยว10ก๋วยเตี๋ยว10สอง
50 60แล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
ไปกินข้าวฮะ
คนละ10ก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว